สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาตามกันต่อนะครับกับสูตรที่เข้านะครับหลัก10ล่างนะครับเป็น2สูตรเทียบชนหลัก10ล่าง งวดที่แล้วหลัก10ล่างสูตรที่เหลือนะครับที่ยังไม่ได้ลงนะครับ ก็ คือสูตรนี้นะครับของงวดที่แล้วลงเทียบชนไว้ ชนกันที่ เลข9กับเลข2นะครับแต่ผลรางวัลที่ออกนะครับ62นะครับ ตัวชนผิดนะครับเพราะว่าสูตร1ผิดนะครับสูตรที่เอามาชนผิดส่วนตัวที่เข้ามาคือเลข6นะครับสูตรนี้เข้ามา สูตรที่ผิดเราก็พักไปนะครับเอาสูตรที่เข้ามาเป็นแนวทางต่อนะครับ แล้วก็จะมีสูตรใหม่นะครับ มาเทียบชนให้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตาม สูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับจากงวดที่ออก71 71 ก็คืองวด ก็คือสูตรเก่าที่เข้ามานะครับเข้ามาจากงวดที่ออก71มาเทียบชนจากงวดที่ออก71นะครับ งวดแรกนี้จะชนกัน2ตัวนะครับเลข4เลข7กับเลข4เข้ามาที่เลข7นะครับหลัก10ล่าง งวดต่อมาชนกัน360นะครับเข้ามาที่เลข6 9กับ6นะครับออก99 093นะครับออก09เลข0นะครับเข้ามา หลัก10ล่าง3260นะครับ4ตัวงวดนี้ เข้ามาที่เลข3นะครับออก30 471นะครับออก16เลข1เข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับ ถ้า2สูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่326นะครับ กับผลรางวัลที่ออก62นะครับแต่ว่างวดที่แล้วไปชนกับอีกสูตรหนึ่งนะครับที่หลุดนะครับเดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับสูตรเก่านะครับจากงวดที่ออก71เข้ามา งวดแรกที่ลงก็คือของงวดที่ผ่านมานะครับ เรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยหลัก10หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2หลักหน่วยล่างก็คือเลข2นะครับแล้วก็ หลัก10หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับเลข6 2บวก6เป็น8 8บวก6เป็น14ได้เลข4ตัวแรกลบนะครับ ลบ3เหลือ1 1ตัวนี้บวก6นะครับได้7 7บวก3ได้10 10บวก3ได้13 41703นะครับ31กค66ตัวไหนจะมานะครับจะมีมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของ หลัก10ล่างนะครับเรามาดูสูตรที่2นะครับสูตรใหม่ที่จะเอามาเทียบชนนะครับ สูตรนี้เข้ามาก่อนนะครับจากงวดที่ออก80เป็นตัวเลข4ตัวนะครับก็ไม่เยอะนะครับ งวดแรกนะครับคร่าวๆนะครับ2บวก9เป็น11 11บวก7เป็น18นะครับได้เลข8ตัวแรกลบ1นะครับเหลือ7 7ตัวนี้ให้บวก4นะครับ7บวก4เป็น11นะครับได้เลข1 1ตัวนี้ให้บวก4นะครับก็จะได้เลข5นะครับทั้งหมด4ตัว8 7 1 5กับผลรางวัลที่ออก80นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข8งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วนะครับได้5 4 8 2นะครับออก55ตัวที่เข้ามานะครับคือเลข5บวกกันแล้วได้14นะครับ4 3 7 1นะครับออก73บวกกันแล้วได้10นะครับ0937นะครับออก99บวกกันแล้วได้17นะครับ7604นะครับออก71 3260นะครับออก65 9826นะครับออก99 0937นะครับออก09เลข0นะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้3นะครับ3260นะครับออก30เลข3เข้ามา4371นะครับ ออก16นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข1นะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับ9บวก2เป็น11 11บวก2เป็น13นะครับได้เลข3ตัวแรกนะครับลบ1นะครับ เหลือ2 2ตัวนี้ให้บวก4นะครับได้6 6บวก4ได้10นะครับ3260กับผลรางวัลที่ออก62นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข2อันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ สถิติก็ เข้ามาหลายงวดอยู่นะครับยังไม่ผิดนะครับเป็นตัวเลข4ตัวนะครับ4ตัวนี้ ถือว่าไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูของงวดนี้1บวก6เป็น7 7บวก3เป็น10นะครับได้เลข0ตัวแรกลบนะครับลบ1นะครับ10ลบ1เหลือ9 9บวก4นะครับเป็น13 3ตัวนี้ก็บวก4คงที่นะครับก็จะเป็น7 0 0 9 3 7 31 กค 6 6นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลัก10ล่างนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้จะชนกันกี่ตัว ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นแล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2นะครับ เราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ ตัวที่ชนนะครับก็จะมี เลข0นะครับตัวแรก เลข9ไม่มีมีเลข3แล้วก็เลข7นะครับ ชนกัน3ตัวนะครับ0 3 7 ชนกันที่เลข0เลข3เลข7 31กค66นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ สูตรหลัก10นะครับที่เข้ามาก็ลงไปครบนะครับหลัก10ของงวดที่แล้วเข้ามา5สูตรนะครับ ลงไปครบหมดนะครับวันนี้ของสูตรนี้นะครับที่เหลือนะครับก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับ2สูตรเทียบชนงวดที่แล้วเข้ามาที่ตัวชนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะลง2สูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างที่เข้ามา ตัวชนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรี แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านครับ สวัสดีครับ